วันนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์สอบสัมภาษณ์ปอโทกันดีกว่านั้นจากคลิปที่แล้วใช่ไหมที่เราบอกว่าเออมันควรจะเรียนปอโทเลยหรือว่าทำงานก่อนหรือว่าควรเรียนไปทำงานดีซึ่งสุดท้ายแล้วเราก็ตัดสินใจว่าเราอ่ะทั้งอยากเรียนไปแล้วก็ทำงานไปด้วยแต่คราวนี้แหละพอถึงปอโทอ่ะเราเพิ่งมารู้ว่าพอศาสตร์ของการเรียนปอโทอ่ะมันไม่ใช่แบบว่านิเทศอย่างเดียวมันจะเป็นนิเทศและนิเทศอะไรแล้วแต่ละสาขาก็เรียนไม่เหมือนกันเลยเราจะ expect ว่าเรียนสาขา A อย่างน้อยก็เรียนเหมือน B ไม่ได้เพราะว่ามันจะมีอะไรเบื้องหลังเยอะมากๆเราก็ตามหาโอเครู้แล้วว่าไม่ชอบเรียนภาพยนตร์แล้วก็วางไว้แต่ก็ยังอยากเรียนทางด้านนิเทศศาสตร์ก็ต้องบอกก่อนว่าเราอ่ะไม่ได้อยากเรียนปอโทเพราะว่าไม่รู้ตัวนะแต่ว่าเราอ่ะอยากเป็นอาจารย์ในตอนแก่ก็คือตอนอายุมากกว่านี้เราก็เลยแบบคิดว่าเรียนตอนนี้ตอนที่เงินมันไม่เฟ้อมากแล้วยังพอมีกำลังในการหาเงินเรียนเองได้อ่ะทำก่อนดีกว่าจากนั้นนะเราก็เลยแบบโอเค งั้นเราลองหานิเทศศาสตร์ดีกว่าเราก็เลยแบบอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราลองมาหาดีกว่าว่าปอโทไหนที่เราอยากเรียนแล้วก็เลยเจอว่าปอโทที่มันมีชื่อว่ากลยุทธ์การสื่อสารอ่ะมันน่าสนใจเพราะว่าเราเคยดูคลิปพี่อาร์ม ซี ซี พี แล้วก็เลยแบบอ่ะไปหามามันก็จะมีหลายมอใช่ไหมโดยที่ตัวมอเราเองที่เรียนอยู่ก็มีของนวัตหรือว่ามอกรุงเทพก็มีอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยไปดูค่าเทอมซึ่งพอดีพอดีเลยคือที่มอเราอ่ะมันมีโครงการที่เรียกว่าสี่บวกหนึ่งก็คือเป็นคนที่เรียนอยู่ใน คณะหรือว่ามศวเนี่ยพามุถ้าต่ออีกหนึ่งปีเนี่ยจะลดค่าเทอมกี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่าไปแล้วก็เพิ่มอีกปีเดียวก็คือจะสามารถจบปอโทได้แต่ว่าตอนปีสี่เทอมสุดท้ายเนี่ยเราจะต้องเรียนปอโทไปด้วยเราก็เลยแบบอ่ะในเมื่อเทียบราคากันแล้วอ่ะคือเข้าใจในเรื่อง connection นะมันมีผู้ใหญ่หลายคนเตือนมากๆว่าการเรียนที่เดิมอ่ะมันแบบเฮ้ยมันอาจจะแบบว่า ไม่ไม่หา connection connection มันอาจจะไม่ใหม่นะมันอาจจะแบบเหมือนจบที่เดียวที่เดิมอะไรเลยอย่างเงี้ยเพื่อนอาจจะเหมือนเดิมเลยก็ได้แต่ว่าเรารู้สึกว่าถ้าเทียบกับเงินปัจจัยเงินคือปัจจัยสำคัญของเราอะเราก็เลยแบบโอเคงั้น continue แล้วกันก็เลยเลือกเป็นกลยุทธ์การสื่อสารของนวัตใช่ไหมซึ่งครั้งเนี้ยคือเราเพิ่งรู้ว่าปอโทอ่ะมันมีสองแผนมันมีแผนเรียกว่าแผนกกับแผนขอเหมือนสองสายอ่ะแผนกคืออ่ะอาจจะเรียนน้อยหน่อยแต่ว่างานที่ใช้ทำจบอ่ะจะยากหน่อยกับแผนขอก็คืออาจจะเรียนมากหน่อยแต่งานที่ใช้ทำจบอ่ะมันจะน้อยหน่อยเราก็เลยแบบ อ่ะมันยังไม่เป็นสายมันยังเขายังไม่ให้เลือกแต่หวังว่าจะเป็นแผนแบบขออะไรอย่างเงี้ยคงไม่ไหวที่จะไปกออะไรอย่างเงี้ยแล้วพอสัมภาษณ์อ่ะเขาว่าให้เราเตรียมแบบเออเอกสารทั่วไปใช่ไหมต่อให้เราเป็นคนในที่ไปสมัครอ่ะก็ต้องเตรียมเอกสารเหมือนคนนอกเลยเว้ยแต่เราต้องเตรียมสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า proposal ซึ่งเรางงมากว่ามันคืออะไรวะก็คือมันเป็นอ่ะอย่างแรกเลยมันต้องมีผลงานที่เกี่ยวข้องกับสาขาคล้ายๆยื่นพอแล้วและอีกอย่างหนึ่งก็คือเราต้องเตรียมหัวข้อวิทยานิพนธ์แล้วหัวข้อวิทยานิพนธ์ก็คือแบบสิ่งที่เราสนใจที่จะศึกษาที่เกี่ยวข้องกับศาสตร์ที่เราแบบเกี่ยวข้องกับคณะที่เราจะเรียนเว้ยเราก็เลยแบบ งั้น เอาก็ได้อะก็เลยแบบเออลองลองคิดคิดดูเลยโชคดีว่าฉะนั้นเป็นช่วงที่เราฝึกงานพอดีแล้วเราก็เกิดข้อสงสัยหลายๆอย่างก็เลยเอามาร่างเขียนร่างเขียนแล้วให้อาจารย์ตอนปอตรีช่วยกันตบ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 แล้วก็ส่งไป พอวันสัมภาษณ์อ่ะคือมันแบบตื่นเต้นนะเพราะว่าอาจารย์ที่สัมภาษณ์เราอ่ะเราไม่เคยเห็นหน้าเขามาก่อนเลยในคณะพอเข้าไปปุ๊บแนะนำตัวเขาบอกหน้าคุ้นๆนะคะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เริ่มเขาก็ถามเราว่าเออ อยากรู้อะว่าแบบเออทำไมสนใจเรื่องนี้แล้วก็อธิบายแปลว่าเออเราทำงานด้านนี้เราก็อยากจะรู้เนาะว่าแบบปัจจัยอะไรทำให้เกิดเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็บอกว่าเออจะเรียนไหวใช่ไหมเพราะส่วนใหญ่แล้วอะเด็กที่แบบเรียนสี่บวกหนึ่งไปด้วยเนี่ยแล้วทำงานไปด้วยอะจะไม่ไหวคือจะยอมแพ้ไปกลางทางซะก่อนแล้วก็เลยแบบว่าเออคือกรณีเราอะเราหาเงินจ่ายเองไงก็รู้สึกว่าถ้าเราจ่ายแล้วเราไม่เรียนเองนั่นเราเป็นคนขี้เหนียวเราจะไม่ยอมอะไรอย่างเงี้ยเขาเลยบอกโอเคได้ก็อ่ะปิดคอไปปุ๊บจำได้เลยว่ามันคือการสอบสัมภาษณ์สิบห้านาที และผลก็ประกาศก็ติด อย่างน้อยแล้วก็เออไปชีวิตป.โทก็ได้เริ่มต้นแล้วอย่างน้อยก็ต้องมาดูกันดีกว่าว่ากว่าจะถึงปลายทางของป.โทเนี่ยเป็นยังไงกัน